ปีจะเรียนปี 4อยู่ที่มอทอ อนาถเรามองเงาในน้ำใต้ต่ำมอซอเอ้าคนละจนสวรรค์ลำเลียงได้เคียงล้อเกาะไปโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวว่าโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว สลับสับเปลี่ยนตามเพลงกันไปในช่วงนี้ก็แล้วกัน ส่องไอจีทุกคำเช้า ติดตามข่าวข่าวเพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้อง ต่างหยดน้ำตา เมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือฉันผู้สาว บอกว่าโดนเขาทำร้ายมา จนตามมาเก็บจังไหน ถ้าจะของวันคืนมา
ขอมาไม่ขัดจัดให้เลย เพราะว่ามันแถมมาพร้อม เด้งดึงอีกแล้ว เจ็บใจแท้แน่จนมายังเตะและตะแคงจะรอหากอยากเห็นชนะพออายมารอให้น้องยกข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้าง สมน้ำมันแล้วบอกว่าคันเฮือนเป็นหลังนี่แล้วก็สิจ้างลำซิ่ง
แม่
อ่า
นะครับเพิ่นบอกว่าก่อนที่จะเมตตาคนอื่นให้พากันเมตตาตนนะครับ เบิ่งเจ้าของนะครับ ว่าเจ้าของกินข้าวกินน้ำแล้วไปนะครับ ก็จะยืดจะยาวแน่นะครับ ร่วมโมทนาบุญนะครับ เจ้าแจ้งชื่อมันก่อนนะ ขณะนี้นะครับ หมู่กฐินนะครับ ก็ได้เคลื่อนนะครับ กำลังจะเวียนรอบนะครับ เรียนของพวกเฮานะครับ ดังนั้นก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมอนุโมทนานะครับ สาธุนะครับ ได้บุญกุศลนำกันนะครับ นะ ครับ เนี่ย ท่านปลัดอำเภอนะครับ รังสรรค์นะครับ จันทราศีนะครับ ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินกับบ้านเฮานะครับ 100 บาทนะครับ ทางท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับ เพชรภักดีนะครับ 100 บาทนะครับ ขออนุญาตได้แล้วเนาะ มันแยกเพิ่น
ครับ ม่วนคักหลาย ฮ้อนละฮ้อน ฮ้อนละฮ้อน
มหาสมุทรถึงนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลโดย ปัจจยามะ อิมินา สักกาเร
นา สักกาเรนะ
ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉา
ยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระ สาธุ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณา ทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี
ใจสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ต่อด้วย อิติปิโส ภะคะวา
อะระหัง สัมมา
สัมพุทโธ
วิชชาจรณะสัมปันโน เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขา
สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก ยุคานิ อัฏฐะปุ
Purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, sammāvācā sammākammanto sammāājīvo
Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā
cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ saddhaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā taraṃ dhammacakkhaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā
Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa mahābhavo indanāmā ใกล้เรือนเคียง ได้น้อมนำผ้ากฐินทานมาถวาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด โคกสูง คุณอรไทย คุณขุนทศ และร้านกระจกเมืองทอง พร้อมด้วยชาวบ้านโนนงามและบ้านธาตุงาม และบ้านใกล้เรือนเคียง ได้น้อมนำผ้ากฐินทานมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในอารามแห่งนี้ ขอเทวดาเจ้าทั้งหลาย ซึ่งสิงสถิตอยู่เบื้องทิศปัจฉิม อันมีท้าววิรูปักขะเป็นประธาน เป็นผู้มียศ เป็นผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ สิโส พุทธาปิตัสสะมหาภโว อินตมานา มหาพลา มีฤทธิ์ มีอานุภาพมา มีรัศมี มียศ ต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว Tassa
bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato.
Imehi.
Imehi.
Dhajaggapatākehi.
Dhajaggapatākehi.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya. ขอบูชาพระรัตนตรัย
ขอบูชาพระรัตนตรัย
ด้วยธงเหล่านี้
ด้วยธงเหล่านี้
ขอการบูชาพระรัตน
ตนเอง ด้วยการทอดกฐินสามัคคี อันเป็นบุญใหญ่กาลทาน วาจา ใจ ของเราให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในลำดับต่อไป สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ลำดับต่อไป จะเป็นการอัญเชิญเทวดาทั้งหกชั้นฟ้ามาอนุโมทนา ผ้ากฐิน ภาษาบาลีคือ กัลยาณมิตร สุจัญญา เครือข่าย และภาษาไทย กัลยาณมิตร พรเทพ ศรีสุธร กล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ภาษาบาลีคือ
อากาสเทวัญ อันสถิต ณ พิมานในนภาอากาศ ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสรวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราช พลา อสัญญสัตตา อวิหาสุทธาวาส อตัปปาสุทธาวาส สุทัสสาสุทธาวาส สุทัสสีสุทธาวาส
อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Saṅgho.
Saṅgho.
Imaṃ.
Imaṃ.
Saparivāraṃ.
Saparivāraṃ.
Kaṭhinacīvaraguttaṃ.
Kaṭhinacīvara. ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อม
กรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข และนานเทอญ
Imāni mayaṃ bhante
Pātāni
paṭiggaṇhātu
Paṭiggaṇhātu
amhākaṃ
Amhākaṃ
dīgharattaṃ
Dīgharattaṃ
hitāya.
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
อีกทั้งบริวารญาติมิตร
อีกทั้งบริวารญาติมิตร
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ประสบความสำเร็จในชีวิต
ประสบความสำเร็จในชีวิต
แล้ว
ให้ความปรารถนาทั้งปวง
ให้ความปรารถนาทั้งปวง
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ครับ วันนี้นี่คือนะครับ เอาพวกเราอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับ สาธุ เจ้าข้าถวาย
อยากบูชาธรรม 70 หลวงพ่อธรรมชโย คุณอรทัย พจน์ พร้อมครอบ
เนินพร้อมครอบครัว คุณลุงรุ่งนภา บุญทอง ภูลวงศา พร้อมครอบครัว และชาวบ้านบ้านโนนงาม พุทธศาสนิกชนทุกๆ ท่าน
Ti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.